มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังคนกำลังมาคนกำลังมาจ้า รีบมารีบมารีบมา
มาแล้วมาแล้วมาแล
กำลังสนุก้จ้า
ว
รีบมารีบมาคนกำลังสนุกจ้าเร็วๆบัตรร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบ ไม่ถูกหวยก็มาได้เด้อมาด่วนเลยมาด่วนจ้า รีบมานั่งแท็กซี่มาด่วนเลย โอ้ยคนกำลังมาเนาะพี่เนาะเยอะมาก
บรรยากาศด้านหน้าพี่น้อง
ได้กำไรดอกพอดีนะร้อยเก้าสิบคนเพราะว่าสิ้นเดือนพอดี
มา มาเรื่อยๆนั่นเรื่องพอดี
สิ้นเดือนพอดีเงินออกพอดี
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ นางกวักนางกวัก <laughs> พอท่านได้เปิดลำเพิ่นไอดอลโชว์เลยพี่น้อง คนมาแม่นสิฮอดมิกแล้วบ่ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> วันนี้คนเยอะมากครับ ตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตอนนี้ยังขายบัตรอยู่เหมือนเดิม บัตร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่หมอชิตสองนะครับ แล้วก็วันนี้มีสุดพิเศษจากหมอลำไอดอล จาก Workpoint นะครับ หมอลำไอดอลจาก Workpoint มีโชว์สุดพิเศษนะครับ ใครไม่มาวันนี้ถือว่าพลาดมากๆนะครับ รับรองว่าข้างในสีแสงสีเสียงเต็มรูปแบบทุกอย่างเลย แล้วก็โชว์พิเศษเกินบัตร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาททุกคนครับ ถ้าใครไม่มาวันนี้พลาด
ใครแม้วันนี้
ฮะ
เสียเสียดายโอกาสเลย
เสียดายโอกาสครับ วันนี้ถ้าไม่มาบัตร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถือว่าคุ้มมากครับ คุ้มกว่าบัตร สองร้อย คุ้มกว่าบัตร ห้าร้อย ครับ ถ้าใครไม่มาพลาด
พี่น้องเบิ่ง ทยอยมาเรื่อยๆพี่น้อง
ไปเจอกันข้างใน แล้วก็มีโชว์พิเศษแล้วเจอกัน
ไปเลย ไปด้วยกัน <laughs> ไปเจอกันข้างใน ไปเลย โอ้คนเยอะมาก <laughs> ป้าพี่น้อง พอท่านได้ลำเพิ่นไอดอลโชว์เลย ปาดปาดปาด มาย้ำไหนอายะย้ำนั่นพี่น้อง หมอชิดสองหมอชิดสองพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สวัสดีครับพี่น้องชาวกทมพี่น้องอีสานบ้าน้เฮาพี่น้องภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
หมอชิดสองพี่น้องเอ ยคัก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 
แม่นแล้วค่ะ
ที่มาตุ่มมาโฮมมายังไปอบอุ่นคือเก่าน้องเอมมี่มาทางหมอชิตอยู่นี่ตลอดสัปดาห์ละเฮาแม่
ค่ะ นะเนาะ
แม่ ก็ต้องย้ายไปย้ายมาย้ายก็ขึ้นเปิดทำการแสดงอยู่ที่ตลาดมารวยแห่งใหม่นะครับที่ถนนมิตรภาพ
อยู่นี่ตลอดก็ดีแล้วเนาะเปลืองค่าน้ำมันเนาะพี่น้อง
ใจน้อยก็สิเป็นอาณาจักร
ค่ะ
สื่อความมวลความบันเทิงอยู่บางหันที่ถนนใหญ่นะครับมื้อนี้มายามพี่ยามน้องทางหมอชิตเฮามื้ออื่นก็สิไปทางอำเภอ
แม่นแล้ว ค่ะ
บ้านค่าย
มันกระโพด
ระยอง
จังหวัดระยองนะครับ
อีหลีได้พี่น้องหมอชิด
สวัสดีพ่อแม่
พี่น้องครับ
สองมาย่ำใด
พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังทางไลฟ์สดทั่วโลกนั่นเด้อจ้า
อายะย่ำนั่น
ฝากไปพี่น้องครับไลฟ์สดยาวๆเก้าวันเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
มื้อนี้มื้อแรก ค่ะ
ปาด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 
เมื่อละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แม่นแล้ว
สามวัน
สามวันสองร้อย
สองร้อยเจ็ด สิบบาท
ค่ะ
นะครับและเก้าวันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับฝากไปกับพี่กับน้องเนาะนะครับขอบคุณทีมงานป่าช่วยประมวลเจลีพาเพลิน
เหมาเหมาเจ็ดร้อย ค่ะ
ชื่อนี้การันตีได้จากความม่วนซื่นโดยน้องอุ้มน้องออเรนและน้องเอเทน
ค่ะ
นะครับพร้อมทีมงานพร้อมด้วยบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานที่งานผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินดีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานมากที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
นอกจากนั้นครับอาบน้ำฟองสบู่เยอะ
ค่ะ
สะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
อีกหนึ่งถ้วยการสนับสนุนนั่นก็คือไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีมไลท์หอมนางสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
มารอบนี้ของแจกของแถมอาจเสียบ่หลายนะครับมีเครื่องดื่มโสมแจกไข่ว่างหัวคำกันไปแล้ว
ค่ะ เบิร์ดแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งถ้วยการสนับสนุน
นะครับ ตอนนี้เหลืออะไร
ต้องขออนุญาตแจกนะคะเต้นแบบไม่เมื่อยจังสิละนะคะเขาก็ขออนุญาตแจกนะคะในส่วนของ
แมน สบู่สมุนไพรอิงออน
สบู่สมุนไพรอิงออนนะคะ
เอออันนี้เป็นสูตรทดลองเพราะมันก้อนซ้ำนี่ได้พี่น้อง
ก้อนแบบมินิมอล
อันนี้ เป็นอันนี้เป็นก้อนทดลองให้พี่น้องลองใส่ลองเบิงจ้าทดลองใช้นะครับหรือถ้าท่าน
ขนาดทดลองใช้ อาบอกง่ายๆเลย
ถ้าท่านใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่าย
ค่ะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางปั่นไข่
บ่ทันได้เปิดลำเพิ่นไอดอนโชว์เลย
จ้า
พรุ่งนี้มีบูธกิจกรรมของอิงออนซื้อ
พี่น้องคนอายะแล้ว
นั่น
สองร้อยบาทรับบัตรคอนเสิร์ตฟรีหนึ่งใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักชั่วโมงคือสมมุติไม่มองยืนแล้วพี่น้อง
บอกต่อๆกันไป
แม่นแล้ว
นะครับวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ทดลองใช้ดูก่อนนะครับพี่น้องครับ
คากหลายหมอชิดสอง
ขออนุญาตแจกนะคะ
ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะนะครับตรงนี้นะครับโอ้กำลังแจก
ด้านอื่นเบิร์ดไป
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งลำเพิ่นไอดอนโชว์
ค่ะ ฝากด้วยนะคะแล้วก็เครื่องดื่มโสมโอทีนะคะ
ที่หมอชิดสองนะครับพี่น้องนะครับ
อยากรู้สึกสดชื่นก็อย่าลืมค่ะกับเครื่องดื่มโสมโอทีนะคะด้านพูนแน่พะนะเพิ่นว่า
เฮ้ยโยนเลย อ่ะเดี๋ยวรอ
พ่อด้านพูนแน่ว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นถ้าได้อาบน้ำอยู่
เดินคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าท่านได้